สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่TCG PlayGround channel การ์ดเกมเก่าๆที่คนเล่นไม่กาว วันนี้เรามาพบกับ
โคตร
โคตรอภิมหาเมตา
โคตร meta อันนี้ก็เป็น deck หนึ่งเป็น deck ตี อีก deck หนึ่งเป็น deck ฟาร์มตี เป็น deck เล่นเร็วกับ deck เก็บของแล้วตีทีเดียวนะครับ
ใช่
อยากรู้เหมือนกันว่าใครจะชนะก่อน
จริง
นะฮะ ก็มาดูนะครับผม deck หนึ่ง heal life ได้ด้วย
ก่อนผู้ขี้
คู่ ขี้วันนี้พี่พอได้แต่ขี้นะ
เริ่มก่อน จริง
ไม่ครับเขาเล่นกับผมเขาได้คู่
เขาเล่นจั่ว
เฮ้ย
ใจสองครับ
เฮ้ยแกงวอลขึ้นมือแรกเฮ้ยมันขึ้นอยู่แล้ว
เรื่องปกติเฮ้ยไม่ติด
2 เมตรครับ
ยังดี นะฮะ เฮ้ยของใหม่
บอกว่าเฮ้ย
บอกว่าถ้าถูกโม่เดี๋ยวค่อยไปบอกทีเดียวได้ไหม
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
ไม่มีผลอยู่ดี บวก2เขาครับผ่านเลย
จั่ว
ขอดอ
ไม่มีผลอยู่ดี กักด้วย
ฝั่งเฮฟเฟตัสนะครับเริ่มจากเฮฟเฟตัส
ไปตัด 1 2 3 3 เมตร
ชาร์จ 3เม็ด ชาร์จเบฟนะครับชาร์จเบฟ แล้วก็ กินหนัก
จ่าย3ครับ
บอกว่า
เมื่อเบบัญเชิญยิง4ลง1ตัวแล้วก็จ่าย 2ยิงเมื่อเชิญ1ตัวขอชาร์จ
แค่นี้แหละ
ด้วย1ใบ
โอ้ยโกงเกินเข้าเล่นจั่ว ใจสองครับ เมื่อเชิญจั่วได้กองหนึ่งใบ
เครื่องมือจะเปิดเบิร์ดครับ
เอาเลย
เปิดเมื่อมือเปิดท็อป4ใบ
หยิบ
หยิบแกนวอล์ก1ใบกับที่ติดเผา การตะเคาะ1ใบ
โอเค
จากนั้นเชิญแต่ว่าไม่มีไหล
ที่เหลือทิ้ง ขอศูนย์นั่นเชิญไม่ได้
เขาเรียกว่าไหล
ในเมื่อเห็นแล้วก็คงต้องไปก่อน
เฮ้ย
ขอช้าครับโจทย์ได้กองหนึ่งใบถ้าไล่สั่งขึ้นไปโจทย์ได้กองอีกหนึ่งใบ จ่าย2บวก2เขาครับ เฮฟเฟตัสเทคบอกว่าอะไรนะ
จ่าย2ยิง4บวก1ตามซากาเบีย
ยิง4แล้วบวก1ขอตามสกาเบฟ
แล้วก็ ถ้าเขา2ขึ้นไปอีกฝ่ายใช้เทคเมื่อ ทั้งสองฝ่ายใช้เทคเมื่อเทนซีไม่ได้
โอเค จ่ายหนึ่งครับเธอละครั้ง
ยิงเธอละครั้ง
ไม่
ไม่ใช่ ถามตัวเองเมื่อกี้
จั่วบวก1แต่ละครั้งครับแต่จั่ว1ได้ ก็คือจะเจอแค่ใบเดียว
จวน
เปิดเซต
ผ่านแล้ว
เชิญจบ ข้อ ดอก รีเฟรช
กลับมาที่เฮฟเฟตัส
แน่นอนตามสูตร
อย่างหนึ่งครับเฮฟตัสขอชาร์จหนึ่ง สอง สามเม็ดเดียว
ชาร์จเม็ดเดียว
เดียวก็ติดแล้วการ skill อะ
จริงครับโกงเกินการ์ดเฮียอะไรเนี่ย
ตอนนี้เมื่ออัญเชิญไม่เกิด
คิดแป๊บ
No enter
ทั้งสองฝ่าย
ทั้งสองฝ่ายครับ
เฉพาะสปิริตอย่างเดียว
เฉพาะสปิริตอะ
เรฟทำได้ทุกอย่างเออ
อัลติเมทด้วย
ultimate ด้วย เออดูก็ได้
ถ้าพูดว่าไม่มี ultimate นี่คนบางคนกำลังยิ้มอยู่
สปิริตและ ultimate
คนที่มันชื่อว่าแอดโฮ
กล้องดอก
ตรวจ3ทิ้ง2
ตัวอย่างแข็งแรง
ยิงสองครับ
งานที่เฮฟเฟออกไปด้วย
มีแล้วไง ใบเดียวก็เกินพอ
เจสอง
คอชาร์จ
คอชาร์จ
การวอลสุดพิเศษ
เปิดหนึ่ง
มีเบิร์ดอีกแล้ว
หลังจากจั่วอย่างแข็งแรงก็วางการ์ดอย่างแข็งแรง เสียงดังฟังชัด
แข็งแรง ก็คือแข็งแรง
เจหนึ่งเงื่อนเชิญครับ
ครับ
ยิงเขาติดลงมาหนึ่งตัวคอชาร์จ สองเขาเลย ผ่านแล้วครับ
ตอนนี้บอกว่าห้ามอะไรบ้าง
ตอนนี้ห้ามเมื่อเชิญห้ามเมื่อเทนห้ามเทคเมื่อเทนเซ
เจ็ดหนึ่งครับแปดหนึ่ง
ห้ามเมินเชิญห้ามเทนเซ
ถ้าเมอร์เทนเซ
บนโลกนี้ยังมีคำว่าเทนเซอยู่
มี
เฮ้ยโคโนเจ็ตดากอนของผมอ่ะ
ได้ใช้ไหมครับ
ไม่ใช่แล้ว ได้ใช้ไหม
หายไปไหนก็ไม่รู้
อยู่ผมนี่แหละครับ3ใบด้วยนะ
โอ้โห
ดีครับ
อ๋อ
ตีเลย
บวกหนึ่งเขาแล้วก็อันนี้ให้โจทย์ได้ครับ
ตอนนี้ไลท์อีกฝั่ง4ขึ้นจะไม่รับเทคแล้วห้าม บอก
เพิ่มมือจะเปิดเบิร์ด
อ่า
เหมือนเดิม
เปิดสี่ครับ ไม่อีกแล้ว หยิบ ไปดีครับ
เฮ้ย ใบนี้มันใบอะไรกันนะ
อัญเชิญ ไม่เชิญขอชาร์จ แฟดผม รับเทคทุกอย่างไหมครับ
ไม่รับสักอย่าง
ไม่หรอก
ไม่รับทุกอย่างเลย
ล้ำหัวด้วย
ไม่แฟดครับ
ไม่แฟร์
หนึ่งเจม
หนึ่งเจ็บ
เอ่อหนึ่งเจม
เข้าไลท์ก่อน
โฮลี่ไลน์ครับ
ตอนนี้ไลท์เมื่อเข้าไลท์จะฮิล ดูดเลือดนั่นเอง
เอ่อ
ไลฟ์เปลี่ยนแปลงมีอะไรไหม
ไม่มี
ไม่ผม
ถามสองฝั่งอ่ะ
อะไรครับ
เชิญจั่วครับ
ออดอริฟิต
ยืนก็คิด
เจสอง
ไม่เล่นแล้ว
ไม่เชิญขอชาร์จ เบอร์หนึ่งใบ
ยังมีเบิร์ดอยู่
เดฟ
ไม่มีเบรฟใบนั้น
อยากได้เหลือเกิน
มันไม่มีไปนั้น
ทนไม่ไหวแล้ว
แต่ใจมันสั่งให้ตี
ไม่ทำให้คุณพูด
ก็ตีครับ
เออ พฤติกรรมของคนบางคน
มีไอรอน
ผมใช้เป็นอีกครั้งครับเทคนี้บอกว่าจะคอ1เมตรจากแกนวอล์กไปวอยอีกฝ่ายห้ามเปิดเบิร์สสปิริตเมื่อเผาตีครับ
อ่ะ
โอเค
จากนั้น เปิดเทคเมื่อตีครับเปิด1ครับเปิด top deck ให้ผม1ใบ จากนั้นไคโฮ2เม็ด เปิดบวกจำนวนเปิด top อีกเพิ่มอีกตามจำนวนสตาร์1 2 3เปิดอีก3ใบครับ
หนึ่งสองและสามครับ
จะผลิตทั้งหมด2ตัวครับไหม
ใช่สองตัว
บวกสองจิม
เท่ากับผมจะบวก 2 gem เป็น4 gem ไอ้4ซิม
ทิ้งหนึ่งใบไว้ท็อป
เรื่องนี้ไป top ครับ
ที่เหลือ
ที่เหลือไว้ใต้ deck เอาตามลำดับนี้เลย
โอเค
จากนั้นเมื่อตียิงลง10ครับ
ปิดเบิร์ดสปิริตด้วย
ติดเบิร์สเปริตวิ่ง
นิดหน่อยเบาๆสี่
เบิร์
อยู่
เกม
สปิริตแต่รับทุกอย่าง
วิ่งอยู่สี่เจม
สี่เกม
เชม
ไม่แฟด
แต่ครับจ่าย3ลุกข้ามหัว
แฟดตก จ่ายสาม
Excel หรือ
บอกว่า
บอกว่าใบนี้ห้ามตี
โอเค ตีอยู่4ครับ
หลับไหล
เฮีย
สั่งตีไม่ได้
ตีต่อนะครับ ไม่ได้ตีครับไม่ตีเทคคนนี้จะหนึ่ง เป็นเบอร์สปิริต
ยังติดอยู่
ไม่แฟด แฟดครับจ่าย2ครับ จ่าย2เข้าฟรีไม่เข้าเพิ่มจะเปิดเบิร์ด เชิญ นอน2ตัวครับจากนั้นวางเน็กซัสในหนึ่งไม่จ่ายคอร์สหนึ่งใบครับ
อืม บล็อกได้ด้วย
เป็นครับ
จากนั้นเชิญไม่จ่ายคอร์สครับ
แต่ว่ามันคือเน็กซัสอะไรล่ะ
เฮ้ย
เล่นเชิญขอชาร์จ
ไปอยู่เต็มหนึ่ง
ตีอยู่ 1ครับ
ปิดเบิร์ดสปิริต
หลับไหล
รับแล้วมีอะไรไหมครับไม่มี ตีครับจ่าย1ครับ
ปิดเบิร์ด
ปิดเบิร์ดสปิริต
โดนปิดโบสอะ ยากเลย
ไม่สามารถใช้ของที่เก่ง
ไป เกมที่สอง
เริ่มก่อนครับโจทย์
เฮ้ยเริ่มก่อนไปแล้ว
ที่แพ้เลือก
สองรอบ แต่สองบอกเขาเลย
แล้วก็เซตไว้เลย เบอร์ที่คุณก็รู้ว่าอะไร
นี่ไง
เฮ้ย
โอ้ยใบเด็ก
โอลิสาม
ใบเด็กใบเจม
ไม่
ไม่
ผ่านเลยครับ
เจ็บไม่เจ็บ
ได้เจม
ใช่
ผ่านเนาะ คอดอครับ แต่สองครับ มีเทคไหม
ไม่ได้โม
ไม่มี
ไม่ได้
ก็ลงได้ไม่ห้าม
ลงได้
ก็ลงได้
แต่ไม่มีเทคไม่มีเจม
โมไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
โมไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
เขาชาร์จก็ไม่ได้
ทำอะไร
ก็ไม่
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
มีเอฟเฟกต์
ไม่ได้เราเซ็ง
ลงไปยืนข้างล่างเทิร์นหน้าค่อยเล่น
จะทำได้ไหม
นี่แหละครับอาเฮาสุดเก่ง
ไม่มีครับ
ทำได้หรือเปล่า
เฮียฮาวเก่งจริง
โนเจม
เจ็ดสองครับเอ้ยไม่ได้
ต้องจ่ายสาม
ไม่ได้
ต้องจ่ายสาม
ไม่มี gem ลดให้นะ
ถ้าเกิดจ่ายสามไปเสียบกับ เน็กซัสก็จะเทคไม่เกิด
ทิ้งมือ
ต้องวางข้างนอกก่อน
ต้องวางกันนอกก่อน
สอง เทเบิลหนึ่งใบแล้วผ่านแล้ว
ก็เล่นจบ
กลับมามีเทคมี gem แล้วเนาะ
ใช่มีแล้วตอนนี้
มาแล้วครับ
เทียบใบนี้อีกแล้ว
มีแล้ว
เหลือจะเชื่อจริง
ผมใส่กี่ใบ อยากโชว์กล้อง
ใส่มาแล้ว
ท้อเหลือเกิน
เออใส่มาแล้วต้องโชว์กล้อง
ขอชาร์จครับ
มิลา
ตีครับเมื่อตีบวกหนึ่งเขา
จวนไม่จั่วจั่วด้วย
ไม่จั่วแล้วก็เทคใบนี้ให้จั่ว
ถ้ามือจะเปิดด้วยครับ
เชิญครับ
หนึ่งสองสาม สี่ หยิบสองใบครับหยิบไป
โอ้ ย
จากนั้นเชิญกันไม่ได้ไร
เชิญครับ
หนึ่งเจม
เอาอะไรครับ
นับไล
โพลี
ฮิวหนึ่ง
ผ่านแล้วครับ
เทิร์นจั่ว
ภาพเดิมๆ
ท่าเดิมๆวิถีเดิม
ข้อ
ค่ามาตรฐาน
ได้หนึ่งครับ เฮเปตัส
เอ้ยมีเจ็บรถแล้ว
ๆแต่ไม่โมได้นะ
คิดแป๊บ
ทำไม
คิดอยู่ว่าจะทำไม่ทำ
สตาร์ทไม่ดีตรงไหนอะ
ไม่โม่ครับ
เฮ้ย
เพราะว่าแค่ลงตัวลงใบเดียวก็ได้เทค
เจสอง
ใช่
กันเทคเมื่อเชิญแล้ว
เมื่อเบฟมันเชิญครับเปิดท็อปสามใบ หยิบสปิริตหนึ่งใบ
อืม ถ้าเหตุการณ์เนี้ย
คอชาร์จครับ
เราจะ call charge ก่อนหรือเราใช้เอฟเฟกต์ก่อน
ได้ทั้งคู่แล้วแต่เลือก
เลือกได้
ใจหนึ่ง
ถึงกับใส่หัว
เฮเปตัสอีกใบครับ
อุ้ย
แล้วก็ใจหนึ่ง
อุ้ยป้อมปราการ
เมื่อเบฟมันเชิญยิงคอสี่ลงไปหนึ่งตัวครับ ขอชาร์จ
ไม่ความประการ บูทคอยแล้ว
ป้อมปราการของเฮฟเฟสตัส
ผ่านครับ
เห็นมือแล้วเศร้า
ก็เดินจั่วครับ เล่นไม่ได้เหมือนกัน
เฮ้ย ไม่ใช่เขาคนเดียวที่เศร้า
เศร้าทั้งคู่
จ่ายสองครับ
เน็กซัสใบนี้อีกแล้วตกลงมาทำอะไรกันได้นะ
นั่นแหละมัน
เฮ้ย
ใส่มาใบเดียว
มันกลับมาอีกแล้ว
โพลีไซครับ
เฮ้ย
เอ้ยโฮ
โฮลีไซ
ไม่แล้ว
ลี่ไซ
บายเทค
ใบเทคใบเจม
จ่ายสองครับ เอาใช้เมื่อลงจั่วใต้กองหนึ่งใบ จ่ายสองบวกเขาครับ
อืม
ตี เมื่อตีครับจั่วใต้กองหนึ่งใบ
ไม่แฟดครับ
ไม่แฝงครับ
หนึ่ง จับไหล
ขาดแล้ว
ไม่มี Holy Life หรืออะไรทั้งสิ้น
ไม่จั่วครับ
ไม่มีเอาเลยครับ
มีซิมโบลบอกเป็นศูนย์
ต้องการ gem ต้องการ gem โดยด่วน
ตัวหนึ่งออกมาเล่น
เพราะตอนนี้ไม่มี gem ถ้า Brave ไว้ก็
ไม่มี
ก็เป็นศูนย์
ศูนย์ gem
เทคด้วย
gem ใช่
ไม่มีเทคด้วย
ใจสองครับ
ไม่มีเทคด้วยนะ
เอ๊ะเทคที่ทำให้ Brave ได้เป็นของใคร
อะไร
อันนะ
เทคเป็นของเบฟเทคเป็นของ
เทคเป็นของ Brave ใช่ไหม
ใช่
เริ่มเชิญครับ
ใช่
แต่ว่าถ้าแปะไปด้วยกันอ่ะมันก็ไม่ได้อยู่ดี
จะหายหมด
เรียบร้อย
เพราะว่าอยู่ในสัตว์
หยิบหนึ่งใบ ตอนนี้ข้างล่างไม่มีเทคเนาะ
ไม่มีครับ
เขาชาร์จไม่ได้ด้วย
เจอหนึ่งครับ
นี่
เฮ้ยมีคนได้ผล
enter แม่งเลย
เริ่มเชิญครับ
ประโยชน์
เทคไม่มีงั้นเหรอ
ไม่มีก็ใช้ได้
ขอใช้แล้วกันนะ
โอ้ก็สี่
ได้ใบเดียวครับ เปลี่ยนวอล์กหนึ่งใบ
เฮ้ยปกติแหละเท่อะ
มันลงมาตี
ปกติปกติ
เอาละครับทำยังไงกันนะ
อย่างไรดี
เจอสามครับ
จ่ายสามอย่าเพิ่งออกไปอยู่บนบอร์ดก่อน
พี่แพ้พี่แพ้
เราจะต้องวางคอ
กำหนดข้อ
สองใบใส่
ที่เหลือ
ศูนย์สลาย ขอฝากไว้ข้างล่าง
กลับมาฝาก
วางไว้เหมือนเดิม เจมหายเหมือนเดิมเทคหายเหมือนเดิม
แต่ปลอดภัยฝากไว้ก่อน
ฝากไว้ก่อน
แอคแท็กสเตต ตีครับเมื่อตียิงคอร์ส8ลงไปหนึ่งตัวไม่ส่งคอร์สเพชรยิงรวม8จากนั้นใครโฮหนึ่งเม็ด
เพื่อ
วางผิดระวังนี้นะ
ไปไม่ได้แล้ว
เอ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
จากนั้นเพื่อขุดซาก้าหนึ่งใบมาจากหลุมเพื่อมาไดเรก
เดเรกเวฟได้
เรียกเวฟ
ที่สปิริตหรือว่าที่แกนวอล์กข้างหลังก็ได้ครับ
ขอแค่เป็นไดเรกก็พอห้ามลอย เป็นอัญเชิญฟรี
คือเอามาเป็นตัวเฉยๆไม่ได้ต้องไปรวมร่างเขา
ฟรีหรือจ่ายหนึ่ง
ไม่จ่ายจ่ายฟรีครับ
ฟรี
ฟรี
ผมเลือกมาไดเรกข้างหลัง ที่อยู่หนึ่ง
ไม่ใส่
ไม่ใส่ครับหนึ่ง
หรอหนึ่งเบอร์จะทำไมครับ
เชิญครับ
ชิคกี้
สุดยอดเบิร์ส
ทำลายเนาะ
ใต้กล่องครับ -10,000เออใช่
ลบยิงลบ 20,000 ลบ20,000ถ้าศูนย์ใต้กอง
ผ่านครับ ตอนนี้ กลับมาจะมีใบเมินเชิญแล้วก็ปิดหลุม
อ่า อ่า
ปิดหลุม
ปิดหลุม
ไม่ชอบคำนี้เลย
ปิดหลุม ปิดหลุมไงครับพี่กิตกี้
ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลย
ปิดหลุม
นี่มันคำหยาบคายนะเนี่ย
ปิดหลุม
หยาบคายที่สุด
ปิดหลุม
ของขวัญให้พี่กิตกิตนะฮะ
แต่ยังไม่หยาบคายเท่าปิดหลุม
เทคปิดหลุม
ไม่ใช่เขียนคำว่าปิดหลุมใส่กระดาษแล้วยื่นให้
ปิดหลุม
Happy Birthday แล้วก็เปิดเป็นปิดหลุม
รักกันขนาดไหน
ตีครับ
เฮ้ยที่กระทู้สั่งตี
นาตีมีอะไรไหมครับ
ไม่มี
อืม มีแค่ Holy Life
อัลตร้าโฮลีไล
Ultra Holy Life
บอกเลยให้ครบเดี๋ยวเข้าใจผิดกัน
ไม่ต้องเข้าก็ได้แค่ไม่บอกก็พอ
เออ
แฟดครับ2 เม็ดยิงคอร์ส4 5 6 7 ลงไปหนึ่งตัวแต่ละครั้งครับ
ได้เธอละครั้งป่ะครับ โอเค เทคใบนี้บอกว่า attack step ตัวเองครับ ถ้าจะ refill อ่ะ เอาหนึ่ง life มากิน
กัดเลือด
นอน
แล้วก็เหลือนอน
อืม
ไม่แฟดอ่ะเจอครับแฟด
แล้วก็ไล่เปลี่ยนแปลง
โอเค ไม่แฟดครับ
ไม่แฟดครับหนึ่ง
เอ้ย แป๊บนึงนะ ไม่แฟด
เมื่อกี้แฟดของ
แฟดของขอคิดก่อน
เดี๋ยวนี้เขาแถม skill นี่คนละ turn นะ turn ละครั้ง
อะไรทั้ง
เดี๋ยวเวอร์
ไคโฮครับ เอ้ยเออ
เอ้ย
จ่ายสองบวกเขาครับ เบิร์ดจะทำมือ
เฮ้ยมาอีกแล้ว
อะไรกันน่ะ
จิโกทูอีกไว
ฮะ another one
เหตุผลไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
โอเค ตีอยู่ครับ
ไม่แฟดครับ
ไม่แฟด
กี่เจม
ผมไม่แฟดเหมือนกันบล็อกไหมครับ
ไม่บอกครับ
โอเค คัดก่อนหนึ่งเข้าแป๊บนึง
ฮิวก่อนฮิวก่อน
ฮิวก่อน โทษ ขอโทษ
เมื่อไม่
ฮิว
ฮิวเสร็จฮิวได้โจสองครับ
บล็อก
แล้วก็
แล้วก็คัดหนึ่งไลท์ครับ
เมื่อเซวีทำงาน
หนึ่งไลท์ แล้วก็รับไลท์หนึ่ง
ยังตีอยู่ครับ
เสียอะไรมีอะไรไหม
เสียไรเสียไรทำอะไรไหม
เสียไลท์ทำอะไร
แต่ไม่มีครับ
ตีต่อครับ เมื่อตี บวกจั่วใต้กองหนึ่งใบครับ
อืม
ไม่บอกครับไอ้ไม่แฟดครับ
เพน
ไม่แฟดครับ
ไม่บอกครับหนึ่งไลท์
ฮิว
ยิงโดนฮิวโดนยิง